ครับขออนุญาตเรียนท่านนายอำเภอนะครับ ขออนุญาตนำเรียนท่านนายอำเภอนะครับท่านพัฒนาการอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าส่วนราชการนะครับส่วนราชการแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับทุกท่านนะครับ ก็ถือว่าวันนี้นะครับตำบลควนขนุนนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่มาเยี่ยมชมถือว่า มีความสนอกสนใจนะครับในโครงการครอบครัว ควนขนุนไม่ทอดทิ้งกันนะครับก็ถือว่า โครงการนี้นะครับเราได้รับ ในเรื่องของความสำเร็จนะครับพอสมควรนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับในเรื่องของการจิบน้ำชาเสวนาพัฒนาควนขนุนนะครับเราไม่ได้มองแค่ภาพในส่วนของการช่วยเหลือครัวเรือนที่เปราะบางนะครับเราครอบคลุมไปถึงการเป็นอยู่ ทุกมิตินะครับของคนในตำบลควนขนุนนะครับที่เราพร้อมที่จะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับโดย เหมือนที่ท่านหัวหน้าพัฒนาชุมชนเนี่ยได้กล่าวไปแล้วว่าเราระดมกันทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกองทุนหมู่บ้านนะครับในเรื่องของกองทุนต่างๆนะครับที่มีอยู่ในชุมชนของแต่ละหมู่บ้านนะครับของผมนี่คือหมู่ที่7นะครับตำบลควนขนุนนะครับผู้ใหญ่สมนึกแก้วเกิดนะครับก็ได้ รับงบประมาณนะครับในการช่วยเหลือ กลุ่มเปราะบางนะครับหนึ่งหลังของผมนี่เป็นครัวเรือนผู้พิการนะครับไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะครับแต่ว่าก็จะมีผู้ดูแลนะครับเรา ได้รับงบประมาณในการสนับสนุนนะครับของหมู่ที่7นี่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับจริงๆแล้ว ทุกคนก็คงรู้ว่าบ้านหลังหนึ่งราคาประมาณ 30,000 กว่าบาทเนี่ย เราสามารถทำได้ไหมนะครับ 30,000 กว่าบาทนะครับมาเป็นค่าวัสดุค่า อะไรต่างๆนะครับแต่เราไม่ได้รวมค่าแรงนะครับแต่ถ้าเรารวมค่าแรงเข้าไปมันไม่ใช่ 30,000 นะครับแต่ว่าด้วยการร่วมด้วยช่วยกันนะครับของคนครอบครัวควนขนุนนะครับที่เราช่วยกันไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอ ส่งลูกน้องมา ทุกคนนะครับทุกภาคส่วนช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะครับเราก็ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของ ทีมงานช่างนะครับจากหมู่บ้านต่างๆทุกหมู่บ้านนะครับในตำบลควนขนุนที่เราระดมกันมานะครับช่วยเหลือโดยไม่คิดค่าแรงแม้แต่อย่างใดนะครับบางคนเหมือนที่ท่านผู้ใหญ่หมู่2บอก มาก็ถือกับข้าวมาด้วยนะครับเพื่อที่จะนำมาเลี้ยงในส่วนของช่างที่มาทำงานแล้วก็เราได้รับการสนับสนุนจากในเครือญาติของกลุ่มเปราะบางนะครับบ้านเรือนที่เราช่วยเหลือนะครับเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ ช่วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของกองทุนหมู่บ้านนะครับก็สนับสนุนในเรื่องของการทำอาหารแต่ละมื้อในแต่ละวันเพราะว่าบ้านหลังๆนึงเนี่ยเราไม่ได้ทำแค่วันเดียวเสร็จนะครับเราต้องใช้เวลานะครับแต่ว่าในทุกๆวันที่เรามาร่วมมือกันนะครับเรามีการเลี้ยงตลอดนะครับโดยที่ว่าเราไม่มีค่าใช้จ่ายในจุดตรงนั้นเลยนะครับในเงินของ ส่วนกลางเรานำมาใช้แค่ซื้อวัสดุอย่างเดียวนะครับก็ถือว่า ดีใจนะครับวันนี้ที่ท่านสื่อมวลชนนะครับมีความสนอกสนใจในส่วนของการจัดกิจกรรมของตำบลควนขนุนนะครับภายใต้การนำของท่านผู้ดิตนะครับในอำเภอควนขนุนของเรานะครับก็หมู่ที่7ก็ขอนำเสนอไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ